สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้เราก็เข้าสู่บทที่ 6 กันแล้วนะ ซึ่งบทที่ 6 นี้ชื่อบทว่า Inventors and their Inventions นะคะ ในบทนี้ก็เหมือนเดิมอะ่ะ มันจะมีอยู่ 2 เรื่องใช่ไหม เรื่องแรกนะคะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ เราขึ้นเรื่องแรกกันไปเลย แต่ก่อนจะไปอ่านเรื่องจำได้ไหม before reading เขาก็จะมีคำถามเพื่อกระตุ้นให้เราแบบ เฮ้ย เดาว่าเรื่องมันจะเกี่ยวกับอะไร อ่ะ วันนี้คำถามจากเรื่องนี้นะคะ คำถาม 2 ข้อแรกนี่แหละ ตรงกับเรื่องเรานะ ข้อที่ 1 ถามว่า Did people like frozen food in package at first? หมายถึงว่า แต่เดิมเนี่ย คนอ่ะ เขาชอบอาหารแช่แข็งที่มันอยู่ในหีบห่อไหมตอนแรกๆ ย้อนกลับไป ซึ่งนานมาแล้ว แต่ยุคพวกเรานี้ถ้าเราเกิดมาเราก็เจออาหารที่มันเป็น frozen food แบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหม แต่ย้อนกลับไปเมื่อแบบปี 1,900 กว่าๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ เฮ้ย เขาชอบปะเราคิดว่าเขาชอบไหม อันนี้คือการเดานะคะ เขาบอกว่า with your best guess นะ การเดา อ่ะ แล้วแต่ถ้าคิดว่าเขาชอบเนี่ยก็ตอบ yes ถ้าไม่ชอบก็ตอบ no. Number two, is Bird's Eye the name of the person who started a company? Bird's Eye บางคนอาจจะเผลอไปแปลชื่อแต่ว่า bird คือตานกอ่ะถ้าตานกมันก็ควรจะ bird เว้นวรรค eye ใช่ไหมลูก แต่ทีนี้ bird ตัว B มันเป็นพิมพ์ใหญ่อะครูว่ามันน่าจะเป็นชื่อเฉพาะอะหรือเราก็ต้องเดาแล้วมันน่าจะเป็นชื่อเฉพาะ ชื่ออะไรอะชื่อสถานที่เหรอ ชื่อเมืองเหรอ ชื่อคนหรือเปล่า แต่ว่าเขาถามว่า bird eye เนี่ยเป็นชื่อของ person person คือบุคคล บุคคลที่ก่อตั้งบริษัท บริษัทอะไร นักเรียนลองเดาแล้วก็วงคำตอบไปเลยนะคะ ไปต่อค่ะ โอเค everyone ในหนังสือนะคะ มันก็จะมีรูปภาพใช่ไหม What frozen food do you see in the picture, in the photo on this page? หนูเห็นอะไรบ้างลูก หนูรู้จักอะไรบ้างคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรลูก broccoli ใช่ไหม broccoli หรือเปล่าว่าใช่แหละ Under the broccoli is สีเหลืองๆค่ะ สีเหลืองๆอะไรคะลูก pumpkin ไม่ใช่ลูก pumpkin ใหญ่ไปหน่อย อันนี้เป็นเม็ดเล็กๆ มี เรียกว่าอะไรคะ น่าจะเป็น corn ใช่ไหม corn ส่วนอันบนนะคะ เหนือ what about the things on the broccoli?
ถั่ว หนูก็จะตอบว่าถั่ว ถั่วใช้คำว่าอะไรลูก บางคนก็ใช้ bean บางคนก็ใช้ pea ใช่ไหม คือบางอันถั่วบางอันก็เรียก bean บางอันก็เรียก pea แต่อันเนี้ยมันคือ pea นั่นเองนะคะ What about the top? On the top, on the top, what is that? มันคือหน้าตาดูไม่คุ้นเนาะ คือเราอ่ะไม่ค่อยได้กินแบบเวอร์ชันเราไม่ค่อยเห็นเวอร์ชันเนี้ย แต่คนไทยกินนะ Do you know broad bean? Broad bean ค่ะ broad bean แปลเป็นไทยไม่ใช่ถั่วกว้าง แต่เป็นถั่วปากอ้า รู้จักไหมถั่วปากอ้านะ เราเคยกินแบบทอดแล้วใช่ไหมลูก อันนี้เป็นแบบสุกๆมา เอ้ย เป็นแบบดิบๆมา broad beans. Okay, next, the second question, which other foods can be frozen? หนูนึกออกไหมอะลูก อาหารอะไรที่เราเคยเห็นแบบเป็นแช่แข็งนอกจากภาพนี้ ซึ่งเยอะเนาะ เยอะแยะเลยอะ Not just vegetable, it can be meat, beef, pork เยอะอะ เยอะไปหมดเลยนะ เดี๋ยวนี้นวัตกรรมการกักเก็บความสดใหม่ของอาหารเนี่ย ทุกอย่างแทบจะแบบเป็น frozen food ได้หมดละ บางคนยังบอกอ้าวแล้ว frozen คืออะไรคะ frozen มันแปลว่าแช่แข็งนะ Number three, do frozen food and fresh food have the same taste? คำถามว่า do does นะคะ เป็น yes no question เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะมีแค่ yes หรือ no คำถามเขาถามว่ารสชาติเนี่ยมันอาหารแช่แข็งกับอาหารสดๆเนี่ยนายคิดว่ามันรสชาติเหมือนกันไหม คำตอบก็อาจจะแตกต่างเนาะ บางคนก็อาจจะบอกว่ามันไม่ต่างกันเลยนะ บางคนอาจจะบอกว่า มันก็ต่างนะครู ใช่ไหมคะ แต่นักเรียนคิดว่ามันอาจจะอร่อยไม่เท่า บางคนบอกว่ามันอาจจะอร่อยไม่เท่าแต่ ถามว่าการกักเก็บอาหารหรือการใช้เทคโนโลยีทำให้มันเป็น frozen food เนี่ยนั่นเรียกว่ามันมีประโยชน์กับมวลมนุษยชาติไหมลูก เออ เนาะก็ถือว่ามันก็มีประโยชน์ใช่ไหมคะอ่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปอ่านเรื่อง เราก็ต้องดูคำศัพท์กันก่อน ครั้งนี้คุณครูจะไม่เฉลยให้นะ เออ เพราะว่าบางคนน่ะเข้ามากดดูแล้วก็ แบบได้เฉลยอย่างเดียวเลย แล้วก็จดแต่เฉลยไป วันนี้อยากให้ลองคิดเองดูบ้างนะคะ เผื่อว่านักเรียนโรงเรียนอื่นมาเปิดดูอะแล้วเขาก็ลอกคำตอบไปเลย เดี๋ยวคุณครูก็จะบ่นว่า เอ๊ะ ไม่ได้คิดกันเองเลยนะ แต่ครูให้ part of speech ไว้ให้ก่อน The first word is Taste taste นะคะ เป็นคำนามมันแปลว่า รสชาติใช่ไหม แต่ถ้าคำว่า taste ที่เป็นคำนามเติมตัด e ออกแล้วเติม y อุ้ยมันก็คือตรงนี้เลยไหมเนี่ย ตรงข้อ h เลยใช่ไหมคะ tasty ค่ะ tasty มันเป็น adjective แปลว่า อร่อย หลายคนจะรู้จักแต่คำว่า yummy delicious tasty คุ้นอยู่แค่ 3 คำนี้เนาะ มีตัวอย่าง adjective ที่แบบใช้กับการบอกว่าอร่อย ด้านล่างนี้เลยค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างลูก ดูซิ mouth watering นะคะ mouth watering น่าสนใจเนาะ mouth ที่แปลว่าปากนะคะ แล้ว water ที่แปลว่าน้ำนี่เคยเห็นมาเวลาเราเห็นอาหารแบบแซ่บๆอะหรือยำหรืออะไรเงี้ย แล้วรู้สึกน้ำลายมันจะแบบปรึ๊สออกมา นั่นแหละค่ะ อาการที่แบบโอ้โห เห็นแล้วน้ำลายมันปรึ๊สออกมาเลยอะมันน่ากินมากนะคะ ต่อไปก็มี appetizing flavorsome flavorsome ก็เหมือนคำว่า flavor ที่แปลว่ารสชาติใช่ไหมลูก แล้วก็เอา some มาเติม เหมือนคำที่ลงท้ายด้วย some ก็จะเป็น adjective ส่วนใหญ่อย่างเช่น handsome ที่แปลว่าหล่อใช่ไหมคะ แล้วก็ burdensome burdensome แปลว่าที่ยุ่งยากมีภาระมากก็เป็น adjective เหมือนกัน ต่อไป succulent อันนี้ศัพท์เริ่มไฮโซละ เริ่มไม่ค่อยคุ้นละ scrumptious juicy juicy ส่วนใหญ่จะใช้กับอะไรลูก อาหารที่มันฉ่ำๆมีน้ำใช่ไหมคะ delectable เยอะแยะเลย ต่อไปคำที่ 2 ค่ะ two delicious ก็ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เป็น adjective ที่บรรยายรสชาติใช่ไหมว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ number three frozen food frozen food แปลว่าอาหาร มันก็ตรงตัวลูกเนาะ frozen ในการ์ตูนเจ้าหญิงเอลซ่าเจ้าหญิงเอลซ่ามีพลังในการทำให้ทุกอย่างมันกลายเป็นอะไรคะ Let it go มันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมfrozen ก็คือทำให้แข็งคำว่า frozen เป็น verb ช่องที่เท่าไหร่รู้ไหมเป็น verb ช่องที่ 3 มาจากคำว่า freeze froze frozen นะคะ เราเอา verb ช่อง 3 มาทำเป็น adjective ขยายอาหาร frozen food คืออาหารที่ถูกแช่แข็ง เหมือนคำว่าไข่ต้มลูกไข่ต้มภาษาอังกฤษก็เรียกว่า boil boil แล้วก็เติม ed อันนี้ก็คือ verb ช่อง 3 ใช่ไหมแล้วก็ egg ไปขยายคำว่า egg แปลว่าไข่ต้มนะคะ หรือ fry rice ที่แปลว่าข้าวผัดอะค่ะ fry rice fry ปกติ fry fry แปลว่าทอดใช่ไหม แต่ว่าเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed fry แล้วก็ไปขยาย rice คือข้าวที่ถูกผัดนะคะ
คำต่อไป คือคำว่า convenient convenient นักเรียนรู้จักร้านนี้ไหมคะลูก 7-Eleven นะคะ เราเรียกเป็นภาษาไทยว่า ร้านสะดวกซื้อเคยได้ยินไหมเออ เราเรียกมันว่าร้านสะดวกซื้อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า convenience convenience นะคะ เป็นคำนาม convenience store ร้านสะดวกซื้อ convenient เนี่ย ถ้าเป็น adjective แปลว่าสะดวกสบาย แต่ถ้า Convenience เป็นคำนามจะแปลว่าความสะดวก เห็นไหมคะครูไฮไลท์สองสีไว้ให้ดูว่า เมื่อเรามันมีคำบางคำที่มันเปลี่ยนการสร้างคำอะเปลี่ยนจาก adjective เป็นคำนามด้วยการเปลี่ยนตัวอะไรลูก ตัว t เป็นตัว ce นะคะ ยกตัวอย่างคำที่เห็นในชีวิตประจำวันดูเลย คำแรกเห็นไหมคะ different different เป็นคำเป็น adjective แต่ถ้าหนูมันจะแปลว่าที่แตกต่างใช่ไหม แต่ถ้าทำเป็นคำนามว่าความแตกต่างก็จะเป็น difference difference เสียงมันจะต่างกัน different ตัวแรก ตัวที่สองคือ difference important แปลว่าสำคัญ เป็นคำนามก็ importance significant ก็ความหมายเดียวกับ important นะ พอเป็นคำนามก็เห็นไหมคะ significance independent independence นะคะ ต่างกันที่ตัว nt แล้วก็ nce อันนี้ก็ไว้สำหรับเวลานักเรียนดูในข้อสอบ พวกข้อสอบ error นักเรียนจะได้เช็ค word formation ถูกว่าตำแหน่งเนี้ยมันเป็นคำนามมันต้องสะกดแบบนี้ ถ้าเป็น adjective มันต้อง nt แต่ถ้าเป็นคำนามจะเป็น nce นะคะ ต่อไป fur fur คำนี้รู้อยู่แล้วเนาะ ก็แปลว่าขนสัตว์ใช่ไหมคะแบบเคยได้ยินมาเสื้อใส่ fur มาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเสื้อที่ทำด้วยขนสัตว์ fur number six to try out เวลาหนังสือเล่มนี้มันมีคำว่า to อยู่ข้างหน้าให้เรียนรู้ไว้เลยว่า
Part of speech ของคำคำนี้ต้องเป็น verb แน่ๆ try out แปลว่า ปกติคำว่า try อ่ะมันแปลว่าพยายามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น try out ในที่นี้ก็คือแบบแปลว่าลองอ่ะ ลองเหมือนลองผิดลองถูกอะไรประมาณนี้ Number seven diet จริงๆคำว่า diet เป็นกริยาก็ได้ แปลว่าคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนัก แต่ถ้าเป็นคำนาม แปลว่าอาหารหรือแปลว่าโภชนาการก็ได้นะลูก เห็นไหมคะดูจากภาพ balance diet ก็คืออาหารที่ balance ก็คือแบบเขาเรียกอะไรนะ สมดุลหมายถึงโภชนาการที่สมดุลอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แปลว่าการลดน้ำหนักอย่างเดียว แต่ที่เราใช้กันนะ I'm on a diet เนี่ยถ้าเราบอกว่าเรากำลังจะลดความอ้วนอ่ะเราจะพูด I'm on a diet นะคะ แต่เราจะไม่พูด diet เฉยๆ ถ้า diet เฉยๆ เป็นคำนามแปลว่าโภชนาการหรืออาหาร ถ้าเป็น adjective ก็คือเติมอะไรเข้าไป เติม suffix คำว่า ary เข้าไปเห็นไหมคะ dietary นะเราว่าเกี่ยวกับอาหาร ส่วนคนน่ะ ถ้าเป็นคน คนที่ควบคุมอาหาร ใส่ suffix อะไรเข้าไปดีลูก เห็นไหมคะ ธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ ก็คือเติม er เข้าไป dieter dieter คือคนที่คุมอาหารอยู่
The last word is curiosity คำนี้อย่าอ่านว่า curiosity นะลูก อ่านให้เป็น อ่านให้เป็น 5 พยางค์ อ่านให้เป็น 5 พยางค์นะคะ ก็คือ curiosity นะคะ ไม่อ่านว่า curiosity นะ จริงๆ curiosity มันแปลว่า ความอยากรู้อยากเห็น มันมาจาก adjective ที่อ่านว่า curious curious นะคะ พอเป็น adverb คือ curiously แต่บางคนน่ะพอทำเป็นคำนามใช่ไหมชอบไปอ่านว่า curiosity แต่จริงๆ ฝรั่งเขาจะอ่านว่า curiosity นะคะ แปลว่าอยากรู้อยากเห็นนะคะ หรือแปลว่าแบบความสนใจก็ได้เปิดหน้าต่อไปนะคะ เราก็มาดูค่ะว่า บุคคลคนนี้เป็นใครคะลูก เห็นไหมเมื่อกี้หนูครูว่าหนูตอบได้แล้วเนี่ย ทีนี้ดูจากภาพและ topic ค่ะ Dinner fresh from the freezer แล้วก็มีบุคคลคุณลุงคนนี้นะคะ เขาชื่อว่าอะไรคะ Clarence Birdseye นะ ซึ่ง อุ๊ย ตอนต้นคำถามจำได้ไหมลูก Bird's Eye เขาถามว่า Bird's Eye เป็นชื่อของคนใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ ถูกต้องนะคะ ก็น่าจะเป็นคน แล้วตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ไหมลูก Is he alive? No, he passed away in 1960, oh sorry, 1956 นะคะ เพราะว่าเราดูสิ เวลาถ้าเขาเขียนว่าถ้ามีปีจนจบแล้วเนี่ยแสดงว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ From the pictures and from the title, can you guess what did this man do? What is his invention? Can you guess? บางคนก็บอกว่าอาจจะเกี่ยวกับอะไรลูก Freezer freezer แปลว่าตู้เย็นใช่ไหมหรือตู้ไม่ใช่ตู้เย็นตู้แช่แข็งใช่ไหมคะก่อนที่เราจะไปอ่านเรื่อง วันนี้คุณครูอยากจะสอนเทคนิคกันสักนิดหน่อย เคยสอนเรื่องการใช้ skimming ไปละ skimming คืออ่านอย่างรวดเร็ว skim เหมือนคำว่า skip จำได้ไหมลูก ข้ามค่ะ อ่านแบบข้ามๆไปบ้างนะคะ เพื่อหาอ่านเอา main idea แต่วันนี้ครูอยากให้นักเรียนใช้ skill ของ scanning scanning ก็คือเหมือนเราพยายามอ่านและหา keyword นะคะ ว่า keyword หา keyword เหล่านี้ ซึ่งวันนี้ครูก็มี keyword ให้นักเรียนอีกเช่นกัน เพื่อให้นักเรียนไปดูว่าเราจะต้องโฟกัสที่ตรงไหนนะคะ ในบางครั้งทักษะเทคนิคการอ่าน scanning เนี่ย เป็นเหมือนเวลาเราทำข้อสอบอะเราไปอ่านที่คำถามก่อนว่า keyword คือคำว่าอะไร แล้วเราก็ค่อยไปหาคำนั้นจากใน passage ซึ่งวันนี้ครูขอให้ keyword ตามนี้ค่ะ ดูจากเลขแล้ว คงไม่ได้เป็นเลขเด็ดเลขดีงวดหน้า
นะลูก มันเป็นเลขของปีนะคะ
18, 86, 19, 12, 1917, 1924, and 1930.
เป็นปีนะคะ ซึ่งมาเป็นไทม์ไลน์เลยเนาะ นักเรียนจะต้องไปอ่านแล้วหาค่ะ หาว่าปีเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Bird's Eye นะลูกนะ งั้นเราไปอ่านกันเลยดีกว่า ดูจากย่อหน้าแรกก่อน ย่อหน้าแรกนะคะ มีปีอะไรที่พูดถึงไหม ไม่มี แต่ย่อหน้าที่2หนูเห็นแล้วใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นครูอยากให้นักเรียน short note ใส่สมุดไว้นะ ตัวเลขปีทั้งหมด 5 ชุดเมื่อกี้นะคะ เป็นไทม์ไลน์ของ Clarence Birdseye นะ นักเรียนลองเขียนสรุปว่าเขาทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างในแต่ละปีที่ระบุไว้นะคะ มาเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ
Unit 6. Inventors and Their Inventions. Reading 1. Dinner Fresh from the Freezer.
You need to make dinner, but don't have any fresh vegetables. So you go to the freezer and take out some frozen ones. When you have dinner, the taste of the vegetables is fresh and delicious. You can thank Clarence Birdseye for that. Clarence Birdseye invented a way for us to have frozen food in convenient packages. Clarence Birdseye was born in 1886 in Brooklyn, New York. He was one of 8 children. He loved nature and animals. Later, he started to study biology at college. He didn't finish college and started to work to make money. In many jobs around the country, he worked with animals and nature.
ค่ะ Nature แปลว่าธรรมชาตินะคะ ได้ไทม์ไลน์แรกแล้วใช่ไหม 1886 เขาทำอะไร ต่อค่ะ paragraph ที่ 3 4 ไปเรื่อยๆเนี่ย จะเริ่มมีปีเยอะมากปรากฏให้นักเรียนเห็นนะคะครูแนะนำก่อนคำว่า Inuit นะคะ Inuit นะคะ ก็คือชาวเอสกิโม เราเรียกกันเอสกิโมเนาะ แต่ว่าจริงๆเขาเรียกว่า Inuit นะคะ แล้วก็คำว่า cabbage ที่แปลว่าผักกะหล่ำอะกะหล่ำปลี แต่ถ้าไป search ใน Google วันนี้เราจะเห็นว่า cabbage อาจจะเป็นพวกแบบกะหล่ำดอกก็ได้นะ หรือแบบบางทีเขาก็เรียกรวมถึงบรอกโคลีด้วย
จากย่อหน้าที่2เมื่อกี้นะคะ เขาได้บอกไว้ว่า Clarence Birdseye เป็นคนที่ชอบอะไรคะ รักสัตว์แล้วก็ธรรมชาติใช่ไหม ดูซิว่าชีวิตของเขาจะเกี่ยวข้องอะไรกับสัตว์หรือธรรมชาติอีกบ้าง ไปดูกันค่ะ
In 1912, Birdseye went to the north of Canada. He liked it there and bought and sold fur. He also took his new wife and baby son there. They lived in a cabin 250 miles, 402 kilometers, away from the nearest doctor. He often traveled with the local Inuit people, and he went fishing with them. As soon as one of them caught a fish, it quickly froze because the air was so cold. He asked them, "Are we going to eat this fish today?" The Inuit replied, "No, we already have fish for 1 month." Birdseye didn't understand. How could fish stay for a month and not go bad? Later, when he ate the frozen fish, it was as delicious as the fresh fish. Then he understood. When you freeze fish fast enough, it doesn't change its taste or the way it looks. He tried this new idea on vegetables. He froze cabbage so his family could eat vegetables in the winter.
ไหมคะ เขาเรียนรู้จากการที่เขาไปเห็นชาวเอสกิโมใช่ไหม เขาพอจับปลาขึ้นมาปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น นั่นเห็นคำว่า as soon as ไหมลูก as soon as แปลว่าทันทีที่นะคะ ทันทีที่จับปลาได้ ปลามันก็ quickly froze froze แปลว่าแข็ง quickly เป็น adverb ขยาย froze แปลว่าอย่างรวดเร็ว แข็งอย่างรวดเร็วนะ คืออากาศมันเย็นมากปลามันก็ถูก freeze เลย แล้วเขาก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่า เฮ้ย พอปลามันถูกมันแข็งเลยแล้วพอเอาออกมาละลายกินเนี่ย เฮ้ย มันก็ยังรู้สึกแบบอร่อยเหมือนปลาสดๆเลย ไปดูพารากราฟต่อไปกันเลยค่ะ มีตัวเลขกี่ปีแล้วคะลูก ดูสิ3ตัวเลยนะ 3ชุดเลย จด short note ให้ทันนะคะ
In 1917, Birdseye returned to the United States and took different jobs. In the end, he worked for a fish company and started to try out the quick freezing method he learned in Canada. Finally, in 1924, he started a company called Birdseye Seafoods. It sold frozen foods such as fish, meat, and vegetables.
In 1930, he tested the foods in Springfield, Massachusetts. For the first time, shoppers saw frozen foods in their grocery store. Did they buy them? Yes, they did. And what a change Birdseye made to the American diet, all because of his curiosity.
ค่ะ จบแล้วเห็นไหมเมื่อกี้คำสุดท้ายเขาอ่านว่าอะไรคะเขาอ่านว่า curiosity five syllables เห็นไหมลูกไม่ได้อ่านว่า curiosity นะคะ ก็จบไปเป็นเพราะความ curiosity มันแปลว่าความอยากรู้อยากเห็นใช่ไหม เพราะความอยากรู้อยากลองของ Bird's Eye นะ ก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้น grocery shops หมายถึงgrocery store หมายถึงร้านขายของชำก็จบไปละจากเรื่อง ทีนี้เรามาตอบคำถามกันดีกว่า อย่าลืมนะคะ 5 อันนี้นักเรียนสรุปเป็นไทม์ไลน์มาสิว่า Bird's Eye เขาทำอะไรบ้างอ่ะBird Eye ในที่นี้เป็นชื่อของเขาใช่ไหมคะ ปากกาครูดีมากไม่รู้นะเขาทำอะไรนักเรียนเขียนสรุปไว้แล้วก็นักเรียนจะต้องตอบคำถามครูหลังจากจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถามรายบุคคลเลยนะ แล้วก็ให้เป็นคะแนน เพราะฉะนั้น take note ดีๆค่ะ ต่อค่ะ ตอบคำถามจากเรื่อง reading comprehension นะคะ อันนี้เป็นการหา main idea จริงๆ ถ้าเรียนอ่านจบแล้วเนี่ยนักเรียนจะตอบได้ทันที แต่ถ้า part ต่อไปที่จะเป็นการหา details อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติที่เนี่ยจะต้องย้อนกลับไปดูเนื้อเรื่องอีกรอบหนึ่งนะคะ Number one, bird's eye เนี่ย bird's eye always love love อะไรลูกเมื่อกี้ครูก็เน้นไปแล้วนะคะ animals and nature B fishing C money ชัดเจนเลยนะคะ ก็น่าจะตอบข้อลองตอบเองนะ เดี๋ยวครูไปถามนอกคลิปอีกทีหนึ่ง แต่นักเรียนที่ชมจากในนี้นะคะ ก็ครูว่าครูช่วยแปลเยอะแล้วนะ ลองทำเองดู Number two, Bird's Eye got the idea of frozen food เขาได้ไอเดีย got แปลว่าได้รับใช่ไหมเป็น verb ช่องสองของ get ได้รับไอเดียการทำอาหาร แช่แข็งจากอะไร A because it was cold in Canada เพราะมันหนาวในแคนาดา B from the Inuit in Canada จากชาวอินุตในแคนาดา C from frozen cabbage จากกะหล่ำแช่แข็ง ข้อที่ 3 number three, bird's eye change it change แปลว่าเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรคะ A the taste of American food รส the taste ในที่นี้แปลว่า รสชาติเหรอ หรือรสนิยมเหรอ
A. The taste of American food. B. American frozen food. C. The American way of eating. กินวิถีการทานการกินของชาวอเมริกัน choice ไหนก็ choice ไหนดูดีสุดลูก ช่วยแปลแล้วนะคะ ต่อไป next looking for details จำได้ไหมคะ แบบฝึกหัดแบบนี้ก็คือ มันจะมีจุดหนึ่งอะค่ะ ในประโยคพวกนี้ข้อความมันมีจุดผิดอยู่นักเรียนจะต้อง rewrite the sentence with correct information ครูคงจะใบ้หมดไม่ได้นะคะ Number one, Bird's Eye was one of four children. Bird's Eye เป็นหนึ่งในสี่หมายถึงว่าเป็นลูก จากพี่น้องทั้งหมด 4 คนใช่หรือเปล่า อันนี้เราก็อาจจะไม่ได้จำได้เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ครูบอกให้นักเรียนสแกนหาเรื่องของปีใช่ไหมลูก แล้วก็จะไปมองว่า เออเขาทำอะไรแต่ละปี เราเลยไม่ได้ดูจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรียนย้อนกลับไปดูในเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่ง ครูใบ้ให้ว่ามันอยู่ที่ paragraph ที่ 2 ค่ะ แต่ไม่บอกคำตอบนะ มันมีจุดหนึ่งที่ผิดนะคะ ก็เนี่ยแหละ น่าจะเป็นจำนวนของพี่น้องของเขานะคะ Number two, in 1920 Bird's Eye went to Canada. ในปีเฮ้ยเขาไปที่แคนาดา ใช่หรือเปล่า เอ๊ะ จะผิดที่ปีหรือจะผิดที่สถานที่นะ ไม่แน่ใจใช่ไหมลูก ครูให้ hint hint แปลว่าคำใบ้นะ ให้ hint ไปดูที่ paragraph ที่ 3 ค่ะ Number three, Bird's Eye bought and sold fish in Canada. Bought ขายโทษค่ะ bought ซื้อ sold คือขาย ซื้อและขายปลาที่แคนาดา นักเรียนไปย้อนดูก็ได้ แต่ถ้า หาไม่เจอจริงๆ paragraph ที่ 3 ค่ะ Number four, after Bird's Eye returned to the United States, he worked for a meat company. หลังจากที่ Bird's Eye return มาว่ากลับมาที่ United States ก็คือประเทศอเมริกาเนี่ยนะคะ เขาก็ทำงานที่ Meat Company ใช่หรือเปล่า ไปเช็คที่ paragraph ที่ 4 แอบวงเล็บให้ด้วยบรรทัดที่ 3 ช่วยอะไรขนาดนี้เนี่ย ถ้าตอบไม่ได้นี่ ไม่ไหวแล้วนะ เราน่ะ ไม่ไหวแล้วนะ Number five, Bird's Eye started a company called Bird's Eye Frozen Foods. เขา started เราว่าเริ่มต้น เริ่มต้นธุรกิจที่ชื่อว่า Bird's Eye Frozen Foods ใช่ไม่ใช่ ไปดูที่ paragraph 4 line 6. And the last one, shoppers saw frozen foods for the first time in 1924.
ผู้ซื้อเนี่ยมาเห็นอาหารแช่แข็งครั้งแรกในปี 1924 ใช่หรือเปล่า Let's check in the paragraph 4 line 9 นะคะ ก็จบไปเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวเราไปตอบคำถามครูด้วยนะคะ นอกคลิปนี้ในมีตนะ แล้วสำหรับคนอื่นนักเรียนคนอื่นที่มาชมวิดีโอนี้ที่ไม่ได้เป็นนักเรียนของคุณครูนะคะ ก็อยากให้ลองทำเองอย่างงอแงนะว่าอุ้ยครูไม่เฉลยเลยอะแต่ว่าครูว่าครูใบ้ให้เยอะมากแล้วนะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้าจะเป็นการสอนทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วนะลูกนะ See you next time.